สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านในวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่เกม minecraft pixelmon กันอีกแล้วนะครับทุกคนกับการภารกิจตามจับเรควาซ่าและโปเกมอนใน gen แรกทั้งหมดนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไปเอาละครับทุกคนในวันนี้นะครับเรามี fan art มาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น fan art นะครับ ไปดู fan art กันเลย โอเคสำหรับวันนี้นะเราน่าจะจับโปเกมอนใน gen แรกกันแบบรัวๆครับทุกคน ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่อย่างแรกนะมันมืดเราจะต้องนอนก่อน เพื่อจะรีเลือดโปเกมอนของเราไปด้วยแล้วก็ทำอีกหลายอย่างครับเนี่ยเราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเลยนะทุกคนแล้วเปิดอัดเลย ไม่ได้มีการเล่นนอกรอบแต่อย่างใดแล้วก็เก็บแผ่น plate โอเคทุกคนในเมื่อไม่ครับกระเป๋าไม่ได้นะจ๊ะเราก็ต้องออกตามจับโปเกมอนต่อนะ เฮ้ยมันเศร้าจริงๆโอ้ยอย่าดงหัวเหลือง พวกนี้ไม่มีอยู่นะ ปลาตัวนี้ไม่อยู่ แล้วออกตามล่าเจออะไรก็น่าจะจับนะถ้าเป็นตัวที่เราต้องการหรือว่าเป็นตัวที่อยู่ในเจนแรกแต่ตัวที่น่าจะหายากที่สุดก็ไอ้พวกเทพทั้งหลายแหละนะ เราเลทเทอร์เกิดค่อนข้างยากเลยโอ้บอลในนี่ ปิกาจูยังจับไม่ได้เลยป่ะตอนเนี้ยใช่ไหม เนี่ยเพิ่งจับได้ไม่กี่ตัวเอง กว่าจับได้ครบก็คงต้องใช้เวลาอีกหลาย EP กันเลยเดียว หลังจากพีก่อนก็จับได้เยอะอยู่พอควรนะ แต่ก็ถ้าเอาอะไรไม่ได้เฮ้ยโกดักล่างแรกยังไม่ได้จับใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้จับชัวร์ One hit KO โอเคครับเปิดด้วย Safari Ball มีตัวไหนยังไม่ได้จับอีกไหมในบริเวณแถวนี้ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะปูเห็ดก็ยังไม่ได้จับใช่ปะปูเห็ดอยู่เจนนี้ไหมใช่ปูเห็ดอยู่เจนนี้ก็ยังไม่ได้จับ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ไซดักไปอยู่หน้าไหนวะนะเฮ้ยโกดักเลย โกดักไปอยู่หรือว่าจับมาแล้วยังไม่รู้เนี่ย ยังไม่จับก็แปลว่าเอาร่างแรกมาอยู่นี่ได้เลย แถวนี้มีปลาที่ยังไม่จับไหม จริงก็จริงหลงเหลืออีกหลายตัวเหมือนกันนะที่ยังไม่ได้จับ หาไปเรื่อยๆครับเจอตัวไหนที่แบบยังไม่จับเดี๋ยวเราก็จับนะ เกิดแต่ตัวเดิมๆแล้วนะนี่ พวกเจนสองเกิดจะโอ้ยใช่แต่ว่าเราต้องหาอีวีไปด้วยใช่ไหม ตอนนั้นเราไปวิ่งใกล้ๆไบโอมไอตรงนั้นก็น่าจะมีสิทธิ์เจออีวีมากกว่าปะ ใช่ต้องใช้อีวีเยอะโอ้โหเกือบลืมผ่านไป EP เดียวเองเกือบลืมแล้วเนี่ย ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแต่เอาไปขายได้ก็โอเค ไปจ้ะเดี๋ยวเราเดินทางกัน เบตโตเบตันนะเบตโตเบตันจับมันหรือยังอะ จับแล้วแต่ยังไม่จับร่างสองว่าค่อยกลับมาหาจับร่างสองเอาดีกว่า มันมีร่างสองเกิดอยู่เรามานั่งจับร่างแรกมานั่งวิชาการก็เสียเวลา หลังจากเมื่อวานหลังจากเมื่อ EP ก่อนไม่ได้เมื่อวานหลังจาก EP ก่อนใช่ไหมทุกคนเราจับหลังจากเราลงไลฟ์จบคลิปไปไม่ได้ลงไลฟ์โอ้วันนี้พูดสับสนเหลือเกินแล้วจบคลิปไปใช่ไหมเราจับฟุจิบาเนะแถวนี้ได้ตัวหนึ่งด้วย นั่นแหละไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงบอกไว้ก่อนนี่ตั้งใจจับด้วยตัวเองเลย พีเจร่างสามยังไม่ได้จับเนาะ แถวนี้มันก็มีอีวีที่ต้องจับด้วย แล้วก็มีบัตเตอร์ฟรีก็ยังไม่ได้จับไอ้พวกนี้ไม่เอาพวกนี้ไม่เอา โอ้ยไม่แบบโปเกมอนเวลสูงๆให้จับมั้งเหรอครับ เวลสูงๆที่พร้อมแบบเวลเดียวไม่อาการเงี้ยจับนะบอกไว้ก่อน วิ่งหาแถวนี้ก่อน โปเกมอนมันหลากหลายเกินแล้วเดี๋ยวมีพวกโปเกมอนฟอสซิลอีกอะ โอ้โห เยอะเยอะโปเกมอนฟอสซิลอีกตั้งกี่ตัว เอ๊ะเขา ที่ว่าบนยอดเขานี่คงไม่มีตัวอะไรเกิดหรอก เดี๋ยวเราเดินทางต่อสไตล์ยังไม่ได้จับใช่ไหม โอ้โหเยอะด้วยเกินหน่อยดีบอสเนี่ยขอตัวแจ่มๆอ่ะ นกตัวนี้จับไปไม่ได้อยู่ในเจน เขาบนเขา แถวนี้อีวีไม่ยังไม่เกิดง่ายๆหรอกมั้ง ลองเอาบินขึ้นไปดูบนเขานะ อยากรู้ว่าบนเขานั้นมีตัวอะไรอ่ะ ไปเลย หมูป่าชมพู ข้างล่างบนโปเกมอนนี่ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยมีตัวอะไรแถวไหร่อ่ะป่ะ เฮ้ยอุสบงร่างสองป่ะ ยังไม่ได้จับแน่นอนอุสบงร่างสองอะไหนอะ ข้างบน เจอละไปจ้า อุสบง เดินลงไปหน่อย โอเคโอ๊ยลงต่ำไปจ้าขึ้นไป เรียบร้อยร่างสอง เราก็จะใช้ด้วย Quick Ball Quick Ball เหลือ4ลูก อยู่ไม่อยู่เวล25กับเวล52อะ เลเวลบอลไหมมีไหม เหลือเลเวลบอลบ้างไหมเนี่ย เหลืออยู่ลูกนึงเอาไปให้ โอ้ยอยากได้โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ใหม่อ่ะ จะได้ไปจับจะได้ซื้อเลเวลบอลเยอะๆ ซาฟารีบอล อุสบงตัวเดียวจับยากจับเย็นอีกแล้วตลอดเลยดูไหมวัวมากเลยเว้ย เฮ้ยค่าพิษ สปอร์อัลตาบอล มาทำร้ายโกโลกันได้นะ1 2โปเกบอล ต้องตีไหมต้องหาตัวมาตีไหมตัวที่ บงได้ ต้องเป็นธาตุพืชด้วยกันนะ จับไม่อยู่ก็เอาตัวมาตีเดี๋ยวไม่งั้นโกโลก็เสียเลือดฟรีอย่างเงี้ย ตีธาตุพืชด้วยกันคงไม่ถึงตายหรอก เอาตาบอล มันต้องได้แล้วป่ะโปเกมอนตัวเดียวเนี่ยนะ อุซึดง ได้ละ โอ้ยดอกไม้สีแดง โกโรเกือบตายนะเอาจริง นะครับเราจะบินขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศ ในตัวพวกแมลงพวกนี้มีไหมไม่มีนะ ข้างบนน่าจะคล้ายๆกับ jungle ป่ะ ไม่บินขึ้นไม่ขึ้นอ่ะ ความสูงได้แค่นี้เหรอ ที่เหลือไงคือต้องไต่ไป ไปโกโลพาบินขึ้นอย่างนี้ดิ ความสูงที่ทำอ๋อนึกว่าความสูงทำได้มีแค่นั้น โอ้โห สวยนะข้างบนนี่สวย สวยมากเลย แต่ไม่มีอะไรเลยนะสวยจริงแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โปเกมอนก็ไม่มีข้างบน โอ้สูงจังเลย ลงไปหน่อยสิมีอะไรไหม พวกนี้ก็เป็นโปเกมอนที่แบบไม่ได้อยู่ในเจนอะ ก็ไม่รู้จะจับมาไหมอุสุบงร่างสามเกิดได้ปะ อุสุบงร่างสามเกิดนี่โคตรแจ่มผมบอกเลย อยู่ไหนเนี่ยอุสุดง อันไหนจัดอันไหนที่พอรู้จุดจัดก็จัดไปก่อนอันไหนที่แบบตัวใหม่ๆอันไหนตัวใหม่ที่ยังไม่รู้จุดจัดก็อย่าเพิ่งไปจัดมัน ดอกไม้นั่นเจนใหม่ใช่ ไม่มีโปเกมอนเกิดข้างบนนี้เลยเหรอ มังกี้อะมังกี้มีแน่นอนมังกี้อยู่เจนนี้ใช่ปะ หรืออยู่เจนหนึ่งวะมังกี้เนี่ย มังกี้อยู่เจนนี้มังกี้อยู่ทางโน้น ต้องไปจับมังกี้ก่อน
Where?
เฮ้ย จะอยู่ข้างล่างนี่นะ ไหนเอ่ยมังกี้มังกี้ เอ๊ะมันขึ้นว่าอยู่แถวนี้ โอ้ ไอ้แมลงนั่นก็ไม่อยู่ป่ะ มังกี้มังกี้ นี่ไม่อยู่แน่นอน เอ้ยหายากจังอะมังกี้ไปไหนแล้วอะ ข้างหน้า มีต้นไม้หรือเปล่า นี่ไงมังกี้เจอแล้ว สู้กัน โอ้โกโลเกือบตายเลยเนี่ยอีวัก ไปเลยซาฟารีบอล วันนี้ไม่ค่อยมี energy เลยหรือเปล่านะครับ ขาดน้ำตาลหนังไง จับมามังกี้ มังกี้รู้สึกจะอยู่ต่อจาก โกดักไซดักอะไรพวกนั้นเลย อัลตร้าบอล จะได้ไหมนี่ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บได้แล้วจ้ามังกี้ เฮ้ยตอนนี้เกิดเยอะเกิดเยอะ น้องไข่น้องไข่ก็อยู่ ไอ น้องไข่อยู่แน่นอนตอนนี้จำได้มา โอ้ยโยนโกโลไปละ เอาอีวักไป อีวักไปเลย นี่ไง โอ้ยดูดิโอ้ คิติคอลฮิส ว่าอีวักจะตายแล้วทำไงดี พรีเมียมบอล มันเอาอีวักตายได้เลยนะนี่ดาร์กบอล โอ้ดาร์กบอลลูกเดียวอยู่เลย ทำไงต่อ มังกีวิวัฒนาการเวลเท่าไร โอ้เวล10ถ้าเก็บเวลก็นานละไม่เอาหรอก อะไรขออนุญาตนะจ๊ะงั้นลงไปตีบอสดีกว่า บอสนี่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่เราลุ้นว่าเราจะได้โปเกมอน หายากหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าใช่ตัวหายากอะไร ตัวอะไรวะเนี่ย เต้ไปแล้วกันนะ3ดาวพลังจิตน้ำตัวอะไรวะปลาปากจูปะ ใช่ปลาปากจู ไม่สน โอ้ตีเอนเต้ครึ่งนึงเลยเหรอเก่งเหมือนกันนะ3 ดาวอะเนาะ3 ดาวไม่เก่งได้ไง แต่ก็งั้นๆนะครับถ้าโดนเอนเต้ตีสวนก็ไม่รอดหรอก อ้าย โอไซส์ L ไซส์ M ก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ใช่นะเราก็ใช้ซาฟารีหมด ไปจ้าว่ายขึ้นฝั่ง ตอนนี้โปเกมอนค่อนข้างติดพิษเยอะอยู่นะ เฮ้ยแต่เรามี full heal อยู่เยอะอยู่นี่ใช่ไหม นึงนะขอเก็บอันนี้ก่อน นี้ทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้ง full heal อยู่ไหน ลงมา full heal เราอยากลองเข้า Ultra Beast ดูมันจะเป็นยังไงวะถ้าเราเข้า Ultra Beast เนี่ย ไป เสี่ยงดู Ultra Beast อะไรเนี่ย โอ้ เสียง เฮ้ยโกโลกร่างแรก โอ้ อุ้ย เสียงอย่างลั่นน่ะในบีทเนี่ย หลอนเกิน อุ้ย เอาจริงนกเหล็กร่าง3 5 ดาวบอล5 ดาวตัวแรกที่เจอโอ้โห เอนเต้ไหวไหมเนี่ย อาจจะไม่ได้ทุกคนบอสมัน5 ดาวอ่ะ โอ้ย ให้เอนเต้พ่นไฟใส่ทีเดียว ไม่น่าได้นะ โลขึ้นเหนือนะดูดิ ถ้าจะหมดแล้วเอนเต้ ไม่มีตัวจบ damage อะ ตีสุดท้าย ระเบิดแน่ ตูม สวย อีกทีเดียว บอส5ดาว โอ้มีแค่ท่าเบาๆแล้ว เอ้ยเอาวะ เอาอะไรเดียว เอาตาบอล5ดาวจับได้เวลสูงแน่นอน โอ้โหจับไม่ได้ขอเบาเสียงแป๊บหนึ่ง โอ้เสียงทะลุหลอด อันนี้ก็เสียงอะไรโน้ตบ็อกเหรอ เสียงอะไรวะทำไมมันดังอย่างเลย โอ้ลั่นมาก ประมาณนี้แหละคิดว่าประมาณนี้น่าจะได้ยินเสียงเราอยู่หรือมั้ง ถ้าไม่ได้ยินต้องขอโทษด้วยนะเสียงในนี้มันโอ้โห ลั่นมากอะดังสุดๆ โอ้ แต่แคนดี้แร่ นี่ทิ้ง มีอีกพี่อีก อันหนึ่ง แค่นั้นนี้ เสียงลั่นจัดเลยที่เนี้ย เฮ้ยแต่โปเกมอน ต้องดูโปเกมอนก่อน เอาจริงดิ ลูกาลูกันเหรอ ลูกาลูกันเวล80ว่าอัลตราบีทแม่งเถื่อนว่ะ แล้วไอ้ข้างหน้าเรานี่คือบล็อกเหล็กนั่นน่ะ แล้วจับลูกาลูกันเวล80ได้ ใช่ไหมข้างหน้าคือบล็อกเหล็ก ขอเก็บไปสักหน่อยเว้ย ยังไงก็มาแล้ว โอ้นี่คือบอส หนีไม่ได้เหรอ แป๊บนึงอะไรคือขึ้นแท็บ 4-5 ตัวข้างบนเนี่ย หนีไม่ได้แล้วต้องยอมปล่อยให้โปเกมอนตายอ่ะ โอ้โปเกมอน780หายใจไม่ออกเหรอ จริงจังเนี่ยตาย ทุกคน mission fail เรา พ่ายแพ้ ให้กับ Ultra Wormhole มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ยังงงอยู่เลยว่าตายได้ไงอ่ะ เราพ่ายแพ้แล้ว ต่อให้เราได้โปเกมอนเวลเยอะขนาดไหนมามันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับทุกคน ตอนนี้ ความพยายามของเรา หลาย EP ที่ผ่านมา การจับโปเกมอนหลายตัวที่ผ่านมา มันได้จบสิ้นในโหมด hardcore นี้ไปแล้ว แล้วจะมีทำ hardcore ของ pixelmon อีกหรือไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้คือผมตายห่าแล้ว ผมอาจจะมาเล่น pixelmon แต่อาจจะเป็นปกติแล้วผมคงจะไม่สู้กับ hardcore แล้วเพราะว่า ความพยายาม ที่จับโปเกมอน gen แรกให้ครบนั้น จับเรควาซ่านั้น มันจบสิ้นภายในเข้า Ultra Beast เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์ Hardcore pixelmon ในอันนี้ซึ่งเราจะมี EP ต่อไปแน่นอนแต่ไม่ใช่ Hardcore แน่นอน เพราะว่าเราไม่น่าสู้ไหว สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากนะครับและเจอกันใหม่ใน EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่ง และพิมพ์ RIP เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ